หารส่วนจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งวันนี้ได้ได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเคารพท่านประธานในพิธีทั้งหมดแถว ตรง ลำดับที่สามนางสาวกัญญารัตน์ ลำดับที่สี่ นางสาวพริ้มรจรินลำดับที่หกนายนพดลนวลจันทร์ ลำดับที่เจ็ดนางสาวสิ ลำดับที่หกนางสาวนริศรา
สถาบันการศึกษาภาคตะวันออก อดีตท่าน ผู้อำนวยการกมลชุ่มใจ ผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายยุทธพันธ์โคตรพันธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ในนามประธานคณะกรรมการ หกสิบเจ็ด ต้องขอขอบพระคุณ ท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาสละ ผู้สำเร็จการศึกษาจบไปแล้วมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จัดหลักเทคนิคบ้านค่ายที่ว่า มุ่งเน้นพัฒนาจัดการอาชีวศึกษา ให้มีคุณภาพสูงตามมาตรฐานสากล
นางสาวรัตภาปานทอง นางสาวลดามาศงามสาย นายวรชิตกิจกร นายวีรพัฒน์หัตถาพันธ์ นางสาวอภิสราสุขสาพัฒน์แตงเพชร นางสาวจันจิรามุ่งเฝ้ากลาง นางสาวชนาภาเพชรนารี นางสาวสุภัตรากลิ่นขจร นางสาวสาวรสไมวงศ์ นายอัครนางสาวรัตนาทองมาศ นางสาววิมลวรรณผ่องศรี
นางนายจตุรพัฒน์ กลิ่นธนานนท์ นางสาวสุดาภา จันผล นางสาวดาวดวงดี นางสาวพิชาดา ปทุมคีรี น นางสาวทิชาดารังเลิศ นางสาวสาวภาสินีภูทร นางสาวสัสิวรรณสายสิงห์ นางสาวสิริรัตน์คำทอง นางสาวสาวิตรีการโสภานางสาวอภัสวาอินเจริญ นางสาวอภิสราไว้ทอง นางสาวกันฤทัยศรีสวัสดิ์ นางสาวธัญรัตน์เพิ่มพูน
นางสาวสุชาดาทิมานตลุกะ นางสาวหทัยวานจันทร์ภักดี นางนางสาวมัทุรดาคำศรี นางสาวศศิธรใจมั่น นางสาวสุจิตาพ่วงศรีนวล นางสาวกู้ นางสาวศิลาวันบางตา นางสาวแสงเดือนรังสีมาวงศ์
ส่ง นางสาวนภิสราศรีตก นางสาวพรพรหมบรรยง นางสาวภัทราพร
เออเจน นางสาวเกศกัลยาชื่นอุลา นายจินเฮง นางสาวณัฐนิ
นางสาวอรนรินทร์ส่งศรี
แผนกวิชาการโรงแรม ระยะ นางสาวนิชานันท์จันทสิทธิ์ นางสาวสุทธิดาขันขับแว่น